สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ของปี 2026 ที่หลายคนรอคอยกันอยู่รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในรวมไปถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากว่าที่เคยเห็นในรุ่นก่อนๆสำหรับใครที่ชอบรถแนวหรูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณต้องไม่พลาดรีวิววันนี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัวรถรุ่นปี 2026 นี้ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกปรับให้โค้งมนและไหลลื่นกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและมีความล้ำยุค กันชนหน้ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยเรื่องแอโรไดนามิกได้ดีขึ้น ตัวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความเท่และความมั่นคงเวลาขับขี่ ส่วนด้านท้ายของรถก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายแบบเส้นเล็ดพาดยาวให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ มาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของรุ่นปี 2026 เรียกได้ว่าหรูหราและเทคโนโลยีจัดเต็ม แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ดีไซน์ใหม่ เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง นุ่มและรองรับสรีระได้อย่างดีแถมยังมีระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะในตัว หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ระบบไฟภายในสามารถปรับสีได้หลายแบบเพื่อสร้างบรรยากาศที่คุณต้องการ ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม เครื่องยนต์เทอร์โบขนาด 2.0 ลิตรให้พลังสูงสุดกว่า 250 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ ช่วยให้การควบคุมในทุกสภาพถนนมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศา ส่วนเรื่องราคานั้นรุ่นปี 2026 นี้จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,250,000 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงสุดถึง 1,800,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้รับ โดยรวมแล้วรถรุ่นปี 2026 นี้เป็นการอัปเดตที่น่าประทับใจมาก ทั้งในด้านดีไซน์ที่หรูหราภายในที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังและระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและความพรีเมียมในทุกมุมมอง รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ของปี 2026 ที่หลายคนรอคอยกันอยู่รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในรวมไปถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากว่าที่เคยเห็นในรุ่นก่อนๆสำหรับใครที่ชอบรถแนวหรูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณต้องไม่พลาดรีวิววันนี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยตัวรถรุ่นปี 2026 นี้ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกปรับให้โค้งมนและไหลลื่นกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและมีความล้ำยุค กันชนหน้ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยเรื่องแอโรไดนามิกได้ดีขึ้น ตัวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความเท่และความมั่นคงเวลาขับขี่ ส่วนด้านท้ายของรถก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายแบบเส้นเลดพาดยาวให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ มาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของรุ่นปี 2026 เรียกได้ว่าหรูหราและเทคโนโลยีจัดเต็ม แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัย Multifunction ดีไซน์ใหม่ เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง นุ่มและรองรับสรีระได้อย่างดีแถมยังมีระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะในตัว หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ระบบไฟภายในสามารถปรับสีได้หลายแบบเพื่อสร้างบรรยากาศที่คุณต้องการ ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม เครื่องยนต์เทอร์โบขนาด 2.0 ลิตรให้พลังสูงสุดกว่า 250 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปี